ค่ะลำดวน เงินวิเศษนะคะ วันนี้เข้าร่วม แคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะคะ นี่ จะมารีวิวโลลิต้าค่ะวันที่3แล้วค่ะ โลลิต้า วันที่3แล้ว กินวันละ2แคปซูลนะคะ สำหรับผู้หญิงที่มีปัญหา เกี่ยวกับภายใน เวลามีรอบเดือนแล้วจะปวดท้องแบบนี้ค่ะ โลลิต้าช่วยคุณได้ ช่วยยับยั้งมะเร็งปากมดลูกนะคะ น้ำเยอะ กินวันละ2แคปซูลพร้อมอาหารนะคะ ดูมาวันที่3แล้ววันนี้วันที่3จะดูความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง วันที่3ความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง อยากผิวพรรณดีนะคะ โลลิต้า เดี๋ยวจะมาบอกว่าเปลี่ยนแปลงยังไงวันนี้วันที่3แล้ว รอดูอีก 2-3 วันจะมาบอกค่ะ